แปลกใจอย่างที่บอกว่าฝนทำไมจึงตก เพราะกบมันร้อง กบเอ๋ยทำไมจึงร้อง มีคนถามอีกนะ สงสัย <coughs> เพราะท้องมันปวด นะ กินผิดอะไรมา <coughs> กบเนี่ย เพราะข้าวมันดิบ เขาถามอยู่ ข้าวเอ๋ยทำไมจึงดิบนะ เพราะฟืนมันเปียก ฟืนเอ๋ยทำไมจึงเปียก เพราะฝนมันตก ฝนเอ๋ยทำไมมึงจึงตก เพราะกบมันร้อง <laughs> กบเอ๋ยทำไมจึงร้อง เพราะท้องมันปวด เอาอยู่นี่มันหมุนไปหมุนมา หมุนไปหมุนมา เอ๊ะ มันคืออะไรเนาะ นะ ได้แต่ร้อง ได้แต่เล่นธรรมดา ที่ไหนได้ ไอ้ความรู้สึกนึกคิดแบบเนี้ย นักปราชญ์พระพุทธศาสนาเขาเขียนเอาไว้ เขาสอนคนปฏิบัติธรรม เขาสอนถึงกระบวนการปฏิจจสมุปบาทของความทุกข์ ทุกข์ที่มันเป็นอย่างนี้ เพราะอันนี้มี เพราะเหตุนี้มี เหตุนี้จึงมี เพราะเหตุนี้ดับ เหตุนี้จึงดับ ถ้าอยากดับอันนี้ก็ต้องดับที่เหตุอย่างเนี้ย ถ้างั้นมันก็จะเป็นงูกินหางแบบนี้แหละนะ วกไปวนมา วกไปวนมา จนถ้ามันกินหางมันจบ มันก็ลามมากินตัวกินเอา เหลือแต่หัวกูเองอย่างเนี้ย กบทำไมจึงร้อง เพราะท้องมันปวดเนี่ย มันจะวกไปวนมา วกไปวนมา เฮ้ย ทำไมจึงเป็นทุกข์วะ